ชายคนหนึ่งในชุดสูทราคาแพงเดินออกจากร้านอาหารหรูโดยไม่ทิ้งทิปแม้แต่บาทเดียวพนักงานเสิร์ฟสาวได้แต่ยืนกล้ำกลืนความเสียใจ แต่เมื่อเธอเก็บโต๊ะเธอกลับพบโน้ตลับที่ถูกซ่อนไว้ใต้จานข้อความสั้นๆในนั้นทำให้หัวใจเธอแทบหยุดเต้น และเปลี่ยนชีวิตของเธอไปตลอดกาล หญิงสาวชื่อน้ำฝนยืนอยู่หลังเคาน์เตอร์เล็กๆของร้านอาหารฝรั่งเศส หรูใจกลางเมืองมือของเธอสั่นเล็กน้อยขณะเช็ดแก้วไวน์ใบสุดท้ายของคืนเสียงเปียโนคลอ เบาๆลอยอยู่ในอากาศปนกับกลิ่นเนย และซอสไวน์แดงร้านกำลังจะปิดในอีกไม่กี่นาทีแต่ในหัวของเธอยังคงวงเวียนอยู่กับโต๊ะหมายเลขเจ็ดโต๊ะของชายที่ทั้งร้านรู้จักดีในคืนนี้ เขาเป็นซีอีโอเศรษฐีพันล้านชื่อของเขาปรากฏตามข่าวเศรษฐกิจแทบทุกสัปดาห์ชายวัยห้าสิบต้นๆใบหน้าเรียบเฉยดวงตาคมกริบ และท่าทางสุขุมเยือกเย็น ตั้งแต่นาทีที่ก้าวเข้ามาในร้านน้ำฝนจำได้ดีว่าเธอ เป็นคนรับออเดอร์ เขาด้วยตัวเองเขาพูดน้อยสุภาพแต่ห่างเหินราวกับมีผนังบางอย่างกั้นระหว่างเขากับโลกทั้งใบตลอดสองชั่วโมงที่เขานั่งอยู่ตรงนั้นน้ำฝนดูแลเขาอย่างดีที่สุดเธอ แนะนำไวน์อย่างละเอียดเสิร์ฟอาหารด้วยความระมัดระวังเปลี่ยนช้อนส้อมทันทีที่เขาวางผิดตำแหน่งเธอ ไม่เคยคาดหวังอะไรมากแค่ทิปเล็กน้อยก็เพียงพอแล้วสำหรับพนักงานเสิร์ฟเงินเดือนขั้นต่ำอย่างเธอแต่เมื่อเขาลุกขึ้นสวมเสื้อโค้ทและวางบัตรเครดิตลงบนถาดเงินใบเสร็จถูกเซ็นอย่างรวดเร็วช่องทิปว่างเปล่าไม่มีตัวเลขไม่มีลายเส้นไม่มีแม้แต่เศษเหรียญน้ำฝนยืนมองถาดใบนั้นนิ่งหัวใจเหมือนถูกกดลงช้าๆเธอยิ้มบางๆให้เขาตามมารยาทเขาพยักหน้าเล็กน้อยก่อนเดินออกจากร้านไป โดยไม่หันกลับมาแม้แต่นิดเดียวก็แค่คนรวยใจแคบอีกคนเสียงเพื่อนร่วมงานกระซิบข้างหูเธอน้ำฝนพยักหน้าเบาๆแต่ในใจกลับรู้สึกว่างเปล่าเธอไม่โกรธไม่โทษเขาแค่รู้สึกเหนื่อยๆกับการต้องพยายามมากกว่าที่ได้รับเสมอ เมื่อร้านปิดไฟหรี่ลงน้ำฝนเดินไปที่โต๊ะหมายเลขเจ็ด เพื่อเก็บจานอาหารแทบไม่เหลือเศษซอสถูกเช็ดอย่างเรียบร้อยทุกอย่างดูปกติจนกระทั่งเธอหยิบจานหลักขึ้นมาใต้จานนั้นมีแผ่นกระดาษสีครีมเล็กๆพับอย่างประณีตซ่อนอยู่เธอชะงักมือหยุดนิ่งหัวใจเต้นแรงขึ้นโดยไม่รู้ตัวน้ำฝนมองไปรอบๆร้านทุกคน กำลังยุ่งกับการปิดงานไม่มีใครสนใจเธอเธอค่อยๆหยิบกระดาษแผ่นนั้นขึ้นมารู้สึกถึงน้ำหนักบางเบาแต่กลับหนักอึ้งในใจ เธอคลี่มันออกอย่างช้าๆลายมือเรียบคมเขียนด้วยปากกาหมึกซึมสีดำข้อความสั้นเพียงไม่กี่บรรทัด แต่ทันทีที่อ่านจบลมหายใจของเธอก็ติดขัดผมขอโทษที่ไม่ให้ทิปถ้าคุณกำลังอ่านข้อความนี้ แสดงว่าคุณเป็นคนที่ผมกำลังตามหา กรุณาโทรไปที่เบอร์นี้พรุ่งนี้เช้า เรื่องนี้เกี่ยวกับอดีตของคุณ และชีวิตที่คุณไม่เคยรู้ว่ามีค่าเพียงใด มือของน้ำฝนสั่นจนต้องกำกระดาษไว้แน่นเธออ่านซ้ำอีกครั้งเพื่อให้แน่ใจว่าไม่ได้อ่านผิดชื่อของเธอไม่ได้ถูกเขียนไว้ แต่ประโยคสุดท้ายกลับเหมือนทะลุเข้ามาในใจเธอไม่เคยเล่าอดีตให้ใครฟังไม่เคยบอกใครว่าเธอเติบโตมาอย่างไรไม่เคยบอกใครถึงแม่ที่จากไปตั้งแต่เธอยังเด็กและพ่อที่หายไปจากชีวิตโดยไม่ทิ้งร่องรอย มันคืออะไรเธอพึมพำกับตัวเองเสียงแผ่วเบาจนแทบไม่ได้ยินคืนนั้นน้ำฝนนอนไม่หลับเธอนั่งอยู่บนเตียงห้องเช่าเล็กๆจ้องมองกระดาษโน้ตวางอยู่บนโต๊ะข้างเตียงแสงไฟ ถนนลอดผ่านผ้าม่านเก่าๆส่องกระทบตัวอักษรสีดำจนดูเด่นชัดเธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาพิมพ์เบอร์นั้นลงไปแต่ก็ลบออกก่อนจะวางมันลงอีกครั้ง ถ้าเป็นแค่เรื่องล้อเล่นล่ะ ถ้าเป็นกับดัก หรือถ้าเขาแค่คนรวยประหลาดที่ชอบควบคุมชีวิตคนอื่น แต่หัวใจของเธอกลับเต้นแรงทุกครั้งที่คิดถึงสายตาของเขาในร้านสายตาที่ดูเหมือนมองเธอมากกว่าพนักงานเสิร์ฟธรรมดาราวกับกำลังค้นหาอะไรบางอย่าง รุ่งเช้าน้ำฝนตื่นก่อนนาฬิกาปลุกเธอล้างหน้าแต่งตัวอย่างเรียบร้อยผิดจากทุกวันโน้ตถูกพับใส่ กระเป๋าเสื้ออย่างทนุถนอมเธอยืนอยู่หน้ากระจกสูดหายใจลึก แค่โทร ถ้ามันไม่มีอะไรก็แค่วางสาย เธอบอกตัวเอง นิ้วกดโทรออกเสียงสัญญาณดังเพียงครั้งเดียวก่อนจะมีเสียงผู้ชายทุ้มต่ำรับสาย คุณโทรมาแล้ว เขาพูดด้วยน้ำเสียงนิ่งแต่แฝงความโล่งใจ ผมรอคุณอยู่ น้ำฝนกลืนน้ำลาย คุณรู้ได้ยังไงว่าเป็นฉัน ปลายสายเงียบไปครู่หนึ่งก่อนเขาจะตอบช้าๆ เพราะมีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่จะไม่โยนโน้ตแผ่นนั้นทิ้ง หัวใจของน้ำฝนเต้นแรงจนแทบได้ยินเสียงเธอไม่รู้ว่ากำลังก้าวเข้าไปสู่อะไร แต่ลึกๆในใจเธอรู้ว่านี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ และชายที่ไม่ให้ทิปเลยสักบาทคนนั้นกำลังจะเปิดประตูไปสู่อดีตที่เธอไม่เคยกล้าเผชิญ น้ำฝนนั่งอยู่บนรถเมล์สายเดิมที่เธอขึ้นทุกเช้า แต่วันนี้ทุกอย่างดูต่างออกไปเสียงเครื่องยนต์ดังกลบความคิดฟุ้งซ่านไม่ได้เลยมือของเธอกำโทรศัพท์แน่นข้อความสั้นๆจากชายคนนั้นยังค้างอยู่ในหน้าจอ ผมจะส่งที่อยู่ให้คุณมาคนเดียว อาคารสำนักงานสูงตระหง่านตรงหน้าเธอดูเย็นชา และห่างไกลจากโลกของพนักงานเสิร์ฟอย่างเธอลิฟต์กระจกพาเธอ ขึ้นไปชั้นบนสุดอย่างเงียบงันหัวใจของน้ำฝนเต้นแรงขึ้นทุกวินาที จนเมื่อประตูลิฟต์เปิดออกเธอก็เห็นเขายืนรออยู่ตรงนั้น ซีอีโอคนนั้นไม่ได้สวมสูทราคาแพงเหมือนเมื่อคืนเขาใส่เพียงเสื้อเชิ้ตสีขาวเรียบๆแขนเสื้อพับขึ้นเล็กน้อยใบหน้าดูอ่อนล้า กว่าที่เธอจำได้แต่ดวงตายังคม และลึกจนทำให้เธอรู้สึกเหมือนถูกมองทะลุเข้าไปข้างใน คุณมาตรงเวลา เขาพูดเบาๆแล้วผายมือเชิญเธอเข้าไปในห้องทำงานกว้างใหญ่ น้ำฝนนั่งลงบนเก้าอี้ตรงข้ามโต๊ะไม้ขนาดใหญ่มือวางบนตักพยายามควบคุมเสียงสั่นในใจ คุณเรียกฉันมาที่นี่เพราะอะไรคะ เขานิ่งไปครู่หนึ่งเหมือนกำลังเลือกคำพูดอย่างระมัดระวัง ก่อนอื่นผมต้องขอโทษอีกครั้งเรื่องที่ผมรู้ว่ามันทำให้คุณรู้สึกแย่ เธอหัวเราะแผ่วๆ มันไม่ใช่ครั้งแรกหรอกค่ะ เขาส่ายหน้า แต่นี่ไม่เหมือนครั้งอื่น ผมตั้งใจไม่ให้เพราะผมต้องแน่ใจว่าคุณจะเจอโน้ตนั้นด้วยตัวเอง คำพูดนั้นทำให้บรรยากาศในห้องหนัก อึ้งขึ้นทันทีน้ำฝนขยับตัวเล็กน้อย คุณรู้จักฉันได้ยังไง เขาลุกขึ้นเดินไปยืนริมหน้าต่างมองลงไปยังถนนเบื้องล่าง ผมรู้จักแม่ของคุณ โลกของน้ำฝนเหมือนหยุดหมุนเสียงทุกอย่างรอบตัวหายไปชั่วขณะ แม่ของฉัน ใช่ เขาหันกลับมาสายตาเต็มไปด้วยความรู้สึกบางอย่างที่เธออ่านไม่ออก ชื่อของเธอคือมาลี น้ำฝนกำมือแน่นเล็บจิกเข้าเนื้อ คุณรู้ได้ยังไงแม่ฉันเสียไปตั้งแต่ฉันยังเด็ก เขาเดินกลับมานั่งช้าๆ เพราะผมคือคนที่ทิ้งเธอไป คำพูดนั้นเหมือนมีดที่กรีดลึกลงในหัวใจน้ำฝนลุกขึ้นยืนทันที ถ้าคุณเรียกฉันมาเพื่อพูดเรื่องนี้ฉันไม่อยากฟัง ผมไม่ได้ขอให้คุณให้อภัย เขาพูดเสียงหนัก ผมแค่อยากบอกความจริง น้ำฝนยืนนิ่งน้ำตาคลอ ความจริงอะไรที่มันสายไปแล้ว เขาสูดหายใจลึก ผมกับแม่คุณรักกันมาก แต่ตอนนั้นผมยังไม่มีอะไรเลยผมเลือกความทะเยอทะยานเลือกอนาคตของตัวเองแล้วก็ทิ้งเธอไว้ข้างหลัง แล้วคุณก็กลายเป็นเศรษฐีพันล้าน น้ำฝนพูดเสียงสั่น ส่วนแม่ฉันต้องเลี้ยงลูกคนเดียวจนล้มป่วย เขาหลับตาลง ผมรู้ข่าวเธอช้าเกินไปตอนที่ผมกลับไปเธอจากไปแล้ว ห้องทั้งห้องเงียบงันน้ำฝนทรุดนั่งลงบนเก้าอี้ความโกรธความเสียใจ และความสับสนปะปนกันจนแยกไม่ออก แล้วฉันล่ะคะคุณรู้ได้ยังไงว่าฉันเป็นลูกของเธอ เขาหยิบแฟ้มบางๆจากลิ้นชักวางลงบนโต๊ะ ผมตามหาคุณมาหลายปีเอกสาร โรงพยาบาลบ้านเช่าเก่าๆ จนกระทั่งเมื่อคืนผมเห็นคุณในร้าน น้ำฝนมองแฟ้มนั้นอย่างไม่กล้าแตะ แล้วคุณต้องการอะไรจากฉัน เขาสบตาเธอ ผมอยากชดเชยอยากรับผิดชอบในสิ่งที่ผมพลาดไป น้ำฝนหัวเราะทั้งน้ำตาด้วยเงินเหรอคะ เขานิ่งไป ถ้าคุณคิดว่ามันคือทั้งหมดผมเข้าใจ เธอส่ายหน้า ฉันไม่ได้ขาดเงินอย่างเดียวฉันขาดพ่อ คำพูดนั้นทำให้เขาน้ำตาคลอเป็นครั้งแรก ผมรู้และผมไม่คาดหวังให้คุณเรียกผมแบบนั้น ความเงียบปกคลุมอีกครั้งน้ำฝนรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังพังลง แต่ลึกๆก็มีคำถามที่เธอไม่เคยกล้าถามใคร แม่ แม่เคยพูดถึงคุณบ้างไหม เขายิ้มเศร้า เธอไม่เคยพูดร้ายเธอบอกว่าผมมีเหตุผลของผม และหวังว่าสักวันผมจะคิดถึงเธอ น้ำฝนหลับตาน้ำตาไหลลงมาอย่างไม่อายอีกต่อไปภาพแม่ที่เธอจำได้เป็นผู้หญิงอ่อนโยนที่ยิ้มให้เสมอแม้ในวันที่ป่วยหนัก ผมไม่ขอให้คุณตัดสินใจตอนนี้ เขาพูดเบาๆ แค่ขอให้คุณรู้ว่าคุณไม่ได้ไร้ค่าคุณเป็นเหตุผลที่ทำให้ผมอยากแก้ไขอดีต น้ำฝนลุกขึ้นยืนอีกครั้งคราวนี้เสียงของเธอมั่นคงขึ้น ฉันต้องการเวลา เขาพยักหน้า ผมจะรอไม่ว่าคุณจะเลือกยังไง เมื่อเธอเดินออกจากอาคารนั้นแสงแดดยามบ่ายส่องลงมาบนใบหน้าน้ำฝนรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังยืนอยู่บนเส้นแบ่งระหว่างอดีตที่เจ็บปวดกับอนาคตที่ไม่แน่นอนเธอไม่รู้ว่า จะให้อภัยเขาได้หรือไม่แต่เธอรู้ว่าความลับใต้จานใบนั้นได้เปิดแผลในใจที่ไม่เคยสมานและบางทีก็อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการเยียวยาที่เธอไม่เคยคิดว่าจะเกิดขึ้นได้ คืนวันนั้นน้ำฝนกลับมาถึงห้องเช่าเล็กๆของเธอด้วยหัวใจที่หนักอึ้งเธอถอดรองเท้าวางไว้หน้าประตูนั่งลงบนพื้นเย็นๆโดยไม่เปิดไฟปล่อยให้ความมืดโอบล้อมราวกับจะช่วยซ่อนความสับสนในใจโทรศัพท์ในมือสั่นเบาๆจากสายที่ไม่ได้รับหลายสายเป็นเบอร์เดียวกับที่เธอจำได้ขึ้นใจเธอมองมันนิ่งก่อนจะวางลงคว่ำหน้าคำพูดของเขายังดังก้องอยู่ในหัวคุณเป็นเหตุผลที่ทำให้ผมอยากแก้ไขอดีตประโยคนั้นควรจะทำให้เธอรู้สึกมีค่าแต่กลับทำให้เธอรู้สึกเหมือนภาระความจริงที่ถูกเปิดเผยเร็วเกินไปทำให้เธอหายใจไม่ทั่วท้อง น้ำฝนลุกขึ้นเดินไปเปิดลิ้นชักเก่าๆที่เธอแทบไม่เคยเปิดภายในมีเพียงรูปถ่ายซีดจางไม่กี่ใบกับจดหมายเก่าๆของแม่เธอหยิบจดหมายหนึ่งขึ้นมาตัวอักษรโค้งมนคุ้นตา ฝนลูกแม่ไม่รู้ว่าอนาคตลูกจะเป็นยังไงแต่แม่หวังว่า ลูกจะไม่โทษใครถ้าวันหนึ่งลูกได้รู้ความจริงทั้งหมด ขอให้ลูกเลือกในแบบที่หัวใจลูกสงบ มือของเธอสั่นน้ำตาหยดลงบนกระดาษแม่รู้ แม่รู้บางอย่างมาตลอด และเลือกที่จะเงียบน้ำฝนรู้สึกโกรธ และคิดถึงแม่ในเวลาเดียวกัน หลายวันต่อมาชีวิตประจำวันเหมือนเดินต่อไปแต่ทุกอย่างเปลี่ยนไป โดยไม่รู้ตัวเธอเสิร์ฟอาหารยิ้มให้ลูกค้า แต่หัวใจกลับล่องลอยทุกครั้งที่เห็นชายวัยกลางคนในสูทเธอจะสะดุ้งโดยไม่ตั้งใจ จนกระทั่งเย็นวันหนึ่งขณะที่เธอกำลังเก็บโต๊ะโทรศัพท์ในกระเป๋าก็สั่นอีกครั้งคราวนี้ เป็นข้อความไม่ใช่สายเรียกเข้า ผมอยู่หน้าร้านไม่ต้องออกมาก็ได้แค่อยากเห็นว่าคุณโอเค น้ำฝนเงยหน้ามองผ่านกระจกชายคนนั้นยืนอยู่ฝั่งตรงข้ามถนนไม่ได้เข้ามาไม่ได้เรียกร้องอะไรแค่ยืนรอเหมือนคนที่ไม่รู้จะทำยังไงกับความผิดพลาดของตัวเอง เธอเดินออกไปหาเขาในที่สุดเสียงรถวิ่งผ่านดังเป็นฉากหลัง คุณไม่ควรมาที่นี่ เขาพยักหน้า ผมรู้แต่ผมกลัวว่าถ้าผมไม่มาคุณจะคิดว่าผมทิ้งคุณไปอีก ประโยคนั้นทำให้เธอเงียบไป คุณไม่เคยรู้เลยว่าการถูกทิ้งมันเป็นยังไง เขาก้มหน้า ผมกำลังเรียนรู้ พวกเขานั่งลงที่ม้านั่งริมทางไม่มีใครพูดอะไรอยู่พักใหญ่ ลมเย็นพัดผ่านน้ำฝนรู้สึกเหมือนกำแพงในใจเริ่มร้าวเล็กน้อย ถ้าฉันยอมรับคุณเข้ามาในชีวิต เธอพูดช้าๆ มันจะเปลี่ยนอะไรได้จริงเหรอคะ เขามองเธอด้วยสายตาจริงใจ ผมไม่รู้แต่ผมสัญญาว่าจะไม่หนี น้ำฝนหัวเราะเบาๆ คำสัญญามันฟังง่ายนะคะ ผมรู้เขาตอบทันที เพราะผมเคยผิดคำสัญญามาแล้ว คืนนั้นพวกเขาแยกจากกัน โดยไม่มีคำตอบที่ชัดเจน แต่เช้าวันถัดมาน้ำฝนได้รับพัสดุเล็กๆหน้าห้องเป็นกล่องไม้เก่า เมื่อเปิดออกเธอพบสมุดบันทึกเล่มหนึ่งปกซีดจากกาลเวลาด้านในเป็นลายมือของแม่ ทุกหน้าพูดถึงชีวิตการทำงานความเหนื่อย และชื่อผู้ชายคนหนึ่งที่ถูกเขียนด้วยความอ่อนโยน ไม่ใช่ความโกรธน้ำฝนอ่านไปน้ำตาไหล ไปเธอเพิ่งเข้าใจว่าแม่ไม่เคยเกลียดเขาเลย คืนเดียวกันนั้นเธอโทรหาเขาเป็นครั้งแรก ฉันอ่านบันทึกของแม่แล้ว ปลายสายเงียบไปก่อนเขาจะตอบเสียงสั่น ผมเก็บมันไว้ตลอดเพราะมันคือสิ่งเดียวที่ทำให้ผมไม่ลืมว่าผมทำพลาดอะไรไป แม่ไม่อยากให้ฉันเกลียดคุณ น้ำฝนพูดเบาๆ แต่การให้อภัยมันยาก ผมไม่เร่ง เขาตอบ ผมแค่อยากอยู่ตรงนี้ วันเวลาผ่านไปพวกเขาเริ่มพบกันบ้างในที่สาธารณะกินข้าวง่ายๆ ไม่ใช่ร้านหรูเขาฟังเธอเล่าเรื่องชีวิต โดยไม่ขัดไม่สั่งไม่เสนอเงินทุกครั้งที่เขามองเธอ มันไม่ใช่สายตาของนักธุรกิจ แต่เป็นสายตาของคนที่กลัวจะเสียโอกาสอีกครั้ง กระทั่งวันหนึ่งเขาชวนเธอไปที่สุสานที่ที่แม่ของเธอพักอยู่น้ำฝนยืนมองเขาวางดอกไม้ลงอย่างเงียบงันน้ำตาเขาไหล โดยไม่ปิดบัง ขอโทษนะมาลี เขาพูดกับหลุมศพ ผมกลับมาช้าเกินไป น้ำฝนยืนข้างๆรู้สึกถึงความเจ็บปวดที่เชื่อมโยงกัน โดยไม่ต้องมีคำพูดเธอไม่รู้ว่าการให้อภัยจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ แต่เธอเริ่มรู้แล้วว่าความโกรธไม่ได้ทำให้หัวใจเธอเบาลงเลย ขณะเดินออกจากสุสานเธอพูดขึ้นเบาๆ ฉันยังไม่เรียกคุณว่าพ่อได้ เขาพยักหน้าแค่นี้ก็พอแล้ว น้ำฝนมองท้องฟ้ายามเย็นความลับใต้จานในวันนั้น ไม่ได้ให้คำตอบทุกอย่างแต่ได้เปิดทางให้หัวใจสองดวงที่แตกสลายเริ่มเรียนรู้ ที่จะเดินเคียงกันแม้ จะยังเต็มไปด้วยบาดแผลก็ตาม เช้าวันหนึ่งน้ำฝนตื่นขึ้นมาพร้อมความรู้สึกแปลกใหม่ เหมือนมีบางอย่างในอกที่หนักมานานเริ่มคลายลงเล็กน้อย เธอแต่งตัวไปทำงานตามปกติ แต่วันนี้เธอไม่หลบสายตาใครไม่สะดุ้งเมื่อเห็นผู้ชายวัยกลางคนในสูทอีกต่อไปเธอเริ่มยอมรับความจริงว่าชีวิตของเธอไม่ได้มีแค่เรื่องเดียว และอดีตไม่ได้มีอำนาจเหนือทุกลมหายใจของเธอ ในร้านอาหารเสียงพูดคุยของลูกค้าดังคลอเหมือนเคยน้ำฝนเสิร์ฟอาหารด้วยรอยยิ้มที่จริงใจมากขึ้นเธอเริ่มสังเกตว่าการยิ้ม โดยไม่ฝืนมันเบากว่าที่คิดระหว่างพักเธอ เปิดโทรศัพท์อ่านข้อความจากเขา วันนี้ผมจะไม่ติดต่อคุณถ้าคุณอยากอยู่เงียบๆผมเข้าใจ เธออ่านแล้ววางโทรศัพท์ลงความรู้สึกอึดอัดในใจลดลงเขาไม่ได้พยายามบุกเข้ามาในชีวิตเธอเหมือนพายุ แต่ค่อยๆอยู่เหมือนเงาที่ไม่กดดัน หลายสัปดาห์ผ่านไปความสัมพันธ์ของพวกเขาเหมือนเดินบนสะพานไม้เก่าๆ ต้องระวังทุกก้าวเขาไม่เคยพูดถึงเงินไม่เคยเสนอจะเปลี่ยนชีวิตเธอ ในชั่วข้ามคืนสิ่งที่เขาทำคือฟังฟังเรื่องลูกค้า ที่เรื่องมากฟังเรื่องรองเท้า ที่เริ่มขาดฟังเรื่องฝนตกที่ทำให้เธอกลับบ้านลำบาก วันหนึ่งเขาชวนเธอไปดูสถานที่แห่งหนึ่ง เป็นตึกเก่าชั้นเดียวชานเมืองประตูไม้สีซีด เปิดออกเผยให้เห็นร้านอาหารเล็กๆ ที่ปิดตัวไปนานแล้ว ที่นี่คือที่ที่ผมกับแม่คุณเคยมาฝันกัน เขาพูดเบาๆ เราอยากเปิดร้านเล็กๆ ที่คนธรรมดาเข้ามากินได้ น้ำฝนเดินดูรอบๆผนังลอกโต๊ะเก่า แต่บรรยากาศกลับอบอุ่นอย่างประหลาด มันไม่เหมือนโลกของคุณเลย เขายิ้มจางๆ โลกของผมไม่ได้เริ่มจากตึกสูง คำพูดนั้นทำให้เธอเริ่มเห็นเขาในมุมใหม่ไม่ใช่ซีอีโอพันล้าน แต่เป็นผู้ชายคนหนึ่งที่เคยจนเคยฝันและเคยทิ้งสิ่งสำคัญไป ไม่นานหลังจากนั้นข่าวหนึ่งก็ระเบิดขึ้นในสื่อบริษัทของเขาถูกกล่าวหาว่า มีการเลิกจ้างพนักงานอย่างไม่เป็นธรรมชื่อของเขาถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักน้ำฝนเห็นข่าวจากหน้าจอโทรศัพท์ใจหวิว โดยไม่รู้เหตุผล คืนนั้นเขาโทรหาเธอเสียงอ่อนแรงกว่าทุกครั้ง คุณคงเห็นข่าวแล้ว ค่าเธอตอบสั้นๆ ถ้าคุณไม่อยากยุ่งกับผมตอนนี้ ผมเข้าใจ เขาพูดเหมือนเตรียมใจ น้ำฝนเงียบไปครู่หนึ่ง ฉันไม่รู้ความจริงทั้งหมด แต่ฉันรู้ว่าการตัดสินคนจากพาดหัวข่าวมันง่ายเกินไป เขาหัวเราะแผ่วๆ คุณเหมือนแม่คุณจริงๆ วันต่อมาน้ำฝนถูกผู้จัดการเรียกไปคุยลูกค้าบางคนไม่พอใจที่รู้ว่า เธอมีความเกี่ยวข้องกับซีอีโอคนนั้นแม้ จะไม่มีใครรู้รายละเอียดแต่สายตาที่มองเธอเปลี่ยนไป ถ้าคุณลำบากใจคุณพักงานไปก่อนก็ได้ผู้จัดการพูดอย่างระมัดระวัง น้ำฝนออกจากร้านในวันนั้นด้วยหัวใจหนัก อึ้งเธอไม่เคยคิดว่าอดีตของพ่อจะย้อนมากระทบชีวิตเธอเร็วขนาดนี้เธอนั่งอยู่ในห้องเช่ามองผนังโล่งๆความโกรธกลับมาอีกครั้งเธอโทรหาเขานี่คือสิ่งที่คุณเรียกว่าการไม่หนีเหรอคะปลายสายเงียบไปผมขอโทษผมไม่คิดว่ามันจะกระทบคุณ ฉันไม่อยากเป็นเงาของคุณน้ำฝนพูดเสียงสั่นฉันมีชีวิตของฉันผมรู้เขาตอบทันทีและถ้าการที่ผมอยู่ใกล้ทำให้ชีวิตคุณพังผมจะถอยคำตอบนั้นทำให้เธอหยุดน้ำตาไหล โดยไม่รู้ตัวฉันไม่ได้อยากให้คุณหายไปความเงียบปกคลุมสายก่อนเขาจะพูดเบาๆงั้นเราจะหาวิธีที่คุณยังเป็นคุณและผมยังรับผิดชอบในสิ่งที่ผมทำช่วงเวลานั้นเองน้ำฝนตระหนักว่าความสัมพันธ์นี้ ไม่ใช่เรื่องของการให้อภัยเพียงอย่างเดียว แต่เป็นการเรียนรู้จะยืนอยู่ข้างกันโดยไม่กลืนกันไป เธอกลับไปทำงานอีกครั้งแม้ จะถูกมองด้วยสายตาแปลกๆแต่เธอเริ่มยืนตรงมากขึ้นพูดชัดขึ้นเธอไม่ปฏิเสธว่าเขาเป็นใครแต่ก็ไม่ยอมให้ใครนิยามเธอด้วยชื่อของเขาคืนหนึ่งหลังร้านปิดเขามานั่งรอที่โต๊ะมุมเดิมไม่ใช่โต๊ะหมายเลขเจ็ดแต่เป็นโต๊ะธรรมดาที่ไม่มีใครสนใจเขาสั่งอาหารง่ายๆ และเมื่อจ่ายเงินเขาวางทิปไว้ตามสมควรแต่ไม่มีโน้ตไม่มีเงื่อนไข น้ำฝนมองถาดเงินแล้วเงยหน้ามองเขาครั้งนี้ไม่มีอะไรซ่อนอยู่ใช่ไหมคะเขายิ้มมีแค่ความเคารพหัวใจของเธออุ่นขึ้นอย่างที่ไม่คาดคิดบางทีความรักและความรับผิดชอบไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ หรือหวือหวาแค่ไม่ทำร้ายกันซ้ำอีกก็อาจเพียงพอแล้ว ฤดูฝนมาเยือนเมืองทั้งเมืองชุ่มด้วยกลิ่นดินเปียกน้ำฝนเดินกลับห้องเช่าพร้อมร่มคันเก่าฝนตกหนักจนถนนพร่าเลือนเธอคิดถึงแม่คิดถึงวันที่ต้องวิ่งหลบฝนด้วยกันไม่มีใครรู้ว่าผู้หญิงธรรมดาคนนั้นเคยแบกรับความเจ็บปวดไว้มากแค่ไหน และไม่มีใครรู้ว่าเรื่องราวของเธอกำลังถูกเขียนต่อโดยผู้ชายที่เคยหายไปจากชีวิตหลังเหตุการณ์ในร้านชีวิตของน้ำฝนเริ่มเปลี่ยนไปอย่างช้าๆไม่ใช่เพราะเงินหรืออำนาจของเขาแต่เพราะเธอเริ่มกล้าพูดในสิ่งที่คิดเธอกล้าปฏิเสธลูกค้า ที่ไม่ให้เกียรติกล้าขอวันหยุดเมื่อร่างกายอ่อนล้า และกล้ายอมรับว่าหัวใจตัวเองยังเจ็บอยู่เขาเองก็เปลี่ยนไปเช่นกันข่าวในสื่อยังคงตามหลอกหลอน แต่เขาเริ่มออกมาพูดความจริงเปิดเผยการตัดสินใจผิดพลาดในอดีตยอมรับความล้มเหลวต่อหน้าสาธารณะหลายคนไม่เชื่อบางคนหัวเราะเยาะ แต่เขายืนอยู่ตรงนั้นอย่างไม่หนีคืนหนึ่งเขาชวนเธอไปงานเลี้ยงเล็กๆของบริษัทน้ำฝนลังเล แต่สุดท้ายก็ไปเธอสวมชุดเรียบง่ายไม่หรูหราไม่พยายามกลมกลืนกับโลกของเขาห้องจัดเลี้ยงเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ และบทสนทนาทางธุรกิจสายตาหลายคู่มองมาที่เธอด้วยความสงสัยกระซิบกระซาบดังแผ่วๆเธอเริ่มอึดอัดจนเขากระซิบข้างหูถ้าคุณอยากกลับเรากลับได้ทันทีเธอส่ายหน้าฉันอยากยืนตรงนี้ด้วยตัวเองเขายิ้มอย่างภูมิใจในความเงียบระหว่างงานผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามาหาเธอคุณคือลูกสาวของเขาใช่ไหมน้ำฝนสูดหายใจลึกใช่ค่ะแต่ฉันเป็นแค่น้ำฝนผู้หญิงคนนั้นนิ่งไปก่อนจะยิ้มบางๆแม่คุณน่าจะภูมิใจ ประโยคนั้นทำให้น้ำฝนต้องหันหน้าหนีน้ำตาคลอ แต่หัวใจกลับอุ่นอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ไม่นานหลังจากนั้น เขาเริ่มจัดตั้งกองทุนเล็กๆ ช่วยเหลือพนักงานที่ถูกเลิกจ้างอย่างไม่เป็นธรรมไม่ใช่เพื่อภาพลักษณ์ แต่เพื่อแก้ไขสิ่งที่เคยผิดพลาดน้ำฝนเห็นเขาทำงานจนดึกเหนื่อยแต่ไม่บ่น วันหนึ่งเขายื่นเอกสารให้เธอ ผมอยากให้คุณช่วยดูโครงการนี้ร้านอาหารชุมชนรายได้ไม่มากแต่ยั่งยืน เธอเปิดดูมันคือร้านเล็กๆ แบบที่แม่เคยฝันน้ำฝนเงยหน้ามองเขา ทำไมต้องเป็นฉัน เพราะคุณรู้จักความหิวความเหนื่อยและศักดิ์ศรีของคนทำงาน เขาตอบทันที เธอรับเอกสารนั้นไม่ใช่ในฐานะลูกสาวของเศรษฐี แต่ในฐานะคนที่ผ่านชีวิตจริง ช่วงเวลานั้นเองความสัมพันธ์ของพวกเขาเปลี่ยนไปอีกขั้นไม่ใช่แค่การเยียวยาอดีต แต่เป็นการสร้างอนาคตร่วมกันอย่างระมัดระวัง คืนก่อนวันเปิดร้านทดลองน้ำฝนนั่งอยู่คนเดียวในร้านเล็กๆ แสงไฟสีอุ่นส่องโต๊ะไม้เธอวางรูปแม่ไว้ตรงมุมเงียบงันแต่ไม่เดียวดาย เขาเดินเข้ามายืนมองภาพนั้น เธอคงยิ้มอยู่ น้ำฝนพยักหน้า ฉันยังไม่เรียกคุณว่าพ่อ เขายิ้มอย่างเข้าใจ ผมไม่ได้มาที่นี่เพื่อคำเรียก เธอหันไปมองเขา แต่ฉันเริ่มไม่อยากให้คุณหายไป ประโยคนั้นทำให้เขาน้ำตาคลอ เขาไม่พูดอะไรแค่ยืนอยู่ข้างๆอย่างเงียบๆ วันเปิดร้านผู้คนในชุมชนเข้ามาอุดหนุนบางคนยิ้มบางคนแปลกใจ แต่บรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่นน้ำฝนยืนหลังเคาน์เตอร์ เหมือนวันที่เธอเคยเป็นพนักงานเสิร์ฟแต่ครั้งนี้เธอไม่ได้ยืนอยู่เพียงลำพัง เมื่อร้านปิดในคืนนั้นเธอนั่งลงถอนหายใจยาว ถ้าแม่ยังอยู่เธอคงดีใจ เขาพยักหน้า ผมอยากเชื่อว่าเธอให้อภัยผมแล้ว น้ำฝนมองไฟถนนนอกหน้าต่างฝนหยุดตกเมืองดูสงบกว่าที่เคยเธอรู้ว่าบาดแผลในใจอาจไม่หายสนิท แต่เธอก็ไม่กลัวมันอีกต่อไป เพราะบางครั้งการให้อภัยไม่ได้เปลี่ยนอดีต แต่เปลี่ยนคนที่เราเลือกจะเป็นในวันพรุ่งนี้ เช้าวันหนึ่งหลังร้านอาหารชุมชนเปิดได้ครบหนึ่งปีน้ำฝนยืนมองแสงแดดอ่อนๆส่องผ่านกระจกหน้าร้านเสียงช้อน กระทบจานดังเป็นจังหวะคุ้นเคยกลิ่นอาหารลอยคลุ้งอย่างอบอุ่นเธอ ไม่ได้ใส่ยูนิฟอร์มพนักงานเสิร์ฟอีกต่อไปแต่สวมผ้ากันเปื้อนธรรมดาเสื้อยืดเรียบๆมือเปื้อนแป้งเล็กน้อยชีวิตของเธอไม่ได้หรูหราแต่มั่นคงและเต็มไปด้วยความหมาย ชายคนนั้นนั่งอยู่โต๊ะมุมร้านอ่านหนังสือพิมพ์เงียบๆไม่ใช่ในฐานะซีอีโอพันล้านไม่ใช่แขกพิเศษ แต่เป็นผู้ชายธรรมดาที่มาช่วยล้างจานหลังร้านทุกเย็น เขาไม่เคยอวดตัวไม่เคยพูดถึงอดีตเว้นแต่เมื่อเธอถาม วันนี้เป็นวันที่เขาขอให้เธอปิดร้านเร็วกว่าปกติน้ำฝนไม่ถามเหตุผลเธอเรียนรู้แล้วว่าบางคำตอบต้องรอจังหวะของมัน พวกเขาเดินไปที่สุสานด้วยกันดอกไม้สีขาวถูกวางลงบนหลุมศพของแม่ลมพัดเบาๆเขายืนเงียบไม่พูดคำขอโทษซ้ำอีก เพราะเขารู้ว่าคำพูดไม่อาจเปลี่ยนสิ่งที่ผ่านไปแล้ว น้ำฝนเป็นฝ่ายพูดขึ้นแม่คงไม่อยากเห็นเรายืนเงียบใส่กัน เขายิ้มเศร้าๆผมพยายามเป็นคนที่เธออยากให้ผมเป็น เธอมองหลุมศพนั้นนานก่อนจะพูดเสียงแผ่ว ฉันยังเจ็บอยู่บ้างแต่ฉันไม่โกรธแล้ว ประโยคนั้นทำให้เขาหายใจสั่นน้ำตาไหลลงมาอย่างไม่อายขอบคุณ หลังจากวันนั้นข่าวในสื่อเริ่มเงียบลงชื่อของเขาไม่ถูกพูดถึงด้วยความเกลียดชังเหมือนก่อนเขาถอยออกจากตำแหน่งบริหารระดับสูงส่งต่ออำนาจให้คนรุ่นใหม่ใช้เวลาส่วนใหญ่ กับโครงการเล็กๆที่ไม่มีใครสนใจ แต่เปลี่ยนชีวิตคนธรรมดาได้จริง คืนหนึ่งน้ำฝนนั่งนับรายได้หลังร้านปิดเขานั่งข้างๆอย่างเงียบๆผมมีอะไรจะให้คุณเขายื่นซองกระดาษสีน้ำตาลให้เธอเปิดออกช้าๆข้างในไม่ใช่เช็คไม่ใช่เอกสารโอนหุ้นแต่เป็นโน้ตแผ่นเล็กลายมือเดียวกับวันนั้นใต้จาน ขอบคุณที่คุณไม่โยนมันทิ้ง ขอบคุณที่คุณกล้าดูมัน และขอบคุณที่คุณสอนผมว่าความรับผิดชอบไม่ใช่เงินแต่คือการอยู่จนจบน้ำฝนอ่านจบน้ำตาคลอเธอหัวเราะเบาๆ คุณยังชอบเขียนโน้ตแปลกๆอยู่นะคะเขายิ้มเพราะมันคือวิธีเดียวที่ผมกล้าพูดความจริงเธอพับโน้ตนั้นเก็บไว้ในลิ้นชักเดียวกับจดหมายของแม่มันไม่ได้แทนที่อดีตแต่เชื่อมมันเข้ากับปัจจุบันอย่างอ่อนโยนหลายเดือนต่อมาวันหนึ่งมีนักข่าวมาที่ร้านขอสัมภาษณ์เธอเรื่องลูกสาวเศรษฐีพันล้านที่เลือกชีวิตธรรมดาน้ำฝนปฏิเสธอย่างสุภาพฉันไม่ใช่เรื่องราวของใครเธอพูดฉันคือคนธรรมดาที่เลือกไม่ทิ้งหัวใจตัวเองเย็นวันนั้นร้านปิดเร็วกว่าปกติเขานั่งมองเธอจัดโต๊ะด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเคารพถ้าวันนั้นผมให้ทิปคุณคุณอาจไม่เจอโน้ตนั้นน้ำฝนพยักหน้าและฉันอาจไม่เจอคุณในแบบที่เป็นจริงทั้งคู่หัวเราะเบาๆในความเงียบที่ไม่อึดอัดก่อนปิดไฟเขาหยุดอยู่ที่ประตูฝนเธอหันมาค่ะเขาลังเลเล็กน้อยก่อนพูดเสียงแผ่วแต่ชัดเจนถ้าวันหนึ่งคุณอยากเรียกผมว่าอะไรผมก็พร้อมน้ำฝนเดินเข้าไปใกล้หยุดอยู่ตรงหน้าเขาเธอไม่พูดคำว่าพ่อแต่จับมือเขาแน่นแค่นี้ก็พอแล้วค่ะเขากำมือเธอกลับน้ำตาไหลเงียบๆคืนสุดท้ายของปีร้านอาหารชุมชนเปิดไฟอบอุ่นคนในละแวกนั่งกินข้าวหัวเราะเด็กๆวิ่งเล่นน้ำฝนยืนมองภาพนั้นด้วยหัวใจเต็มเปี่ยมเธอนึกถึงคืนที่ชายคนหนึ่งไม่ให้ทิปเลยสักบาทนึกถึงโน้ตลับใต้จาน นึกถึงความเจ็บความโกรธและความกลัวทั้งหมดนั้นไม่ได้หายไป แต่มันไม่ควบคุมชีวิตเธออีกต่อไป เพราะบางครั้งปาฏิหาริย์ไม่ได้มาในรูปของเงินหรือโชคชะตาแต่มาในรูปของความกล้าที่จะไม่เดินหนี และการเลือกจะอยู่แม้ในวันที่ยากที่สุด